สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โอ๊ตพามาทำนะคะข้าวต้มกล้วยนะครับ แบบง่ายๆ แล้วก็ห่อง่ายๆด้วยนะครับ ส่วนผสมวัตถุดิบนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตแปะไว้ให้แล้วกันเนาะ มาเริ่มกันเลย เทนะครับข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวนี่โอ๊ตก็ ใช้ข้าวเหนียวนะครับ1กิโลนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็แช่ถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับ ทุกคน แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรานำกะทินะครับ มาใส่หม้อหรือกระทะนะครับ โอ้ใช้กระทะเนาะ วันนี้จะเป็นข้าวต้มแบบผัดหน่อย แล้วก็เราก็ใส่ลงไปให้หมดเลย เทลงไปเลยนะครับ ทุกคน พอใส่แล้วเราก็กวนสักนิดนึง กวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไป ไม่ต้องให้แตกมันนะทุกคนเสร็จแล้วเราก็ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับ 3-4 ชั่วโมงใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมากวนนะครับ ทุกคน เป็นคนที่ชอบกินมากเลยนะ เมนูเนี้ย ทำแล้วแบบเยอะมาก กวนไปเลยนะครับ น้ำตาลเรายังไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันจะไปหุ้มตัวข้าวเหนียวเนาะ แล้วข้าวเหนียวจะกรุบแล้วก็ไม่สุกนะครับ ทุกคน เราจะใส่หลังๆหน่อย เรากวนไปให้น้ำแบบห้วนแล้วก็แห้งเลยนะครับ ทุกคนกวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเห็นไหมพอได้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ไม่งั้นข้าวเหนียวเราจะกรุบๆ ถ้าสังเกตได้ถ้าเราใส่เร็ว เขาจะหุ้มตัวเม็ดข้าวไว้ แล้วเราก็คนนะครับ นี่เลย คนไปเลยนะครับ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็มาพักไว้ก่อนนะครับ หาถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับ หรือกะละมังมาพักไว้เลย อันนี้ทำเยอะอยู่นะ ได้ประมาณ 30-40 ห่อได้เลยนะครับ ทุกคน เทลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปอกกล้วยนะครับ สั้นๆเลยกล้วยน้ำว้า เราก็ทำง่ายเนาะ ปอกเป็นอยู่แล้ว ก็มา แล้วก็มา หั่นกล้วยนะครับ นี่เลย ให้เป็นเสี้ยวแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้และกล้วยเรา เรามาทำการห่อกันแบบง่ายๆเลยทุกคน ไม่ต้องไปแบบ ถ้าเกิดใครถนัดแบบที่เป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็ห่ออย่างนั้นได้นะ แต่โอ๊ตเอาแบบนี้ง่ายๆ เพราะเราห่อกินเราไม่ได้ห่อขายเนาะ เราห่อกิน นี่เลยใส่ลงไปเลยทุกคน หอมหอมกะทิด้วยทุกคน นี่เลยกระทบกันนะครับ เข้าหากัน แบบง่ายๆ นี่เลยแล้วก็พับนะครับ ฝั่งซ้ายมาก่อนนะครับ ทบลงไปเลย เสร็จแล้วได้ตามด้วยฝั่งขวานะครับ แค่นี้เอง ข้าวต้มเรา อันที่สองห่อสัก2อันเนาะ เนี่ยเราก็ตักลงไปเลย ไม่ต้องแบบเขาเรียกว่านะ ไม่ต้องตักข้าวเหนียวเยอะนะ เดี๋ยวเวลาห่อมันจะปรินะครับ ทุกคน ใส่ลงไปเลย แล้วก็พับนะครับ แล้วก็พับเข้าหากัน เสร็จแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวา ถนัดฝั่งไหนก็เริ่มฝั่งนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้แล้วเห็นปะข้าวต้มเรา เสร็จแล้วมาใส่นะครับ หม้อนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลยทุกคน ใส่หม้อนึ่งลงไปเนี่ยทำง่ายๆอย่างเงี้ยทำกินเองนะครับ ทุกคนลองทำดูนะ สูตรก็ไม่มีอะไรมาก เครื่องก็น้อยมาก ไม่ค่อยใช้อะไรเลยวัตถุดิบนะครับ ทุกคนปิดฝาไว้อ่ะเหมือนเสกได้เลย เปิดออกมาได้แล้วข้าวต้มขาวน่ากินนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอตัวกินข้าวต้มก่อนนะครับ สวัสดีครับ